ข้อห้าแล้วเราไปข้อหก อันนี้เราแยกบ่อยแล้วนะคะสิบแปดก็คือหกคูณสาม ยี่สิบหกก็คือสองคูณสิบอะไรคะ สิบสาม เอาที่ซ้ำกันก่อน อืม เอาต่อไปนะ ข้อเจ็ดนะคะลูกข้อเจ็ด ข้อเจ็ด สามจำนวน สามจำนวนก็ต้องดูที่ซ้ำกันสามตัวก่อน อืม อันนี้ตัวเลขเยอะหน่อยนะลูกเนาะ พยายามนะลูกนะ พยายาม พยายามทำให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ลูกถ้าทำไม่ได้จริงๆ ก็ค่อยมาเปิดเฉลยของพี่ดู อืม <laughs> เออ นะ ตัวเลขก็จะเยอะหน่อยนะคะ หกร้อยสามสิบ เลยอ่ะ อันนี้คือการหาครนโดยวิธีการแยกตัวประกอบเฉพาะนะคะ หลักใจความหลักสำคัญเลยก็คือต้องดูตัวที่เหมือนกันก่อนนะคะ ทั้งหมดแล้วก็ค่อย ถ้ามันไม่มีจริงๆก็ค่อยลดหลั่นกันมาเรื่อยๆนะคะ ตัวที่ไม่มีตัวที่ซ้ำก็ต้องเอามาเขียนด้วยในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ โอเค ต่อไปจงหาครนโดยวิธีตั้งหารลูกนะ โดยวิธีตั้งหาร วิธีตั้งหารก็พี่เดี๋ยวพี่จะทำข้อ เอ่อ ข้อหนึ่งให้ดูหนึ่งข้อแล้วก็ เอ่อ ข้อสองก็ได้ ข้อหนึ่งกับข้อสองนะคะ นะ ที่เหลือก็ให้น้องๆทำเองนะคะ มีทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย มีทั้งหมดแปดข้อเหมือนเดิมนะคะ ให้น้องๆทำเองนะคะ ฝึกฝนนะคะ ฝึกฝนนะ น้องๆอาจจะเรียนกับพี่ครึ่งชั่วโมง แต่เรียนจริงๆอาจจะสองชั่วโมงได้นะคะ เพราะว่าน้องๆต้องหัดฝึกฝนเองด้วยนะคะ ฝึกฝนเองด้วยนะ อืม อ่ะ มา ครนโดยวิธีตั้งหารนะคะ ครนย่อมาจากอะไรนะ คูณร่วมน้อย โอเคนะ คูณร่วมน้อย มาดูข้อหนึ่งกันนะลูกเนาะ สิบหก กับหนึ่งร้อยนะคะ วิธีตั้งหาร โอเคนะ เอาตัวตั้งไว้ข้างในนะคะ เนื่องจากเป็นจำนวนอะไรคะ เป็นจำนวนคู่ ก็เป็นยังไง ถ้าเป็นจำนวนคู่ น้องๆใช้แบบไหนลูก เออ ก็ใช้เลขสองที่พี่เคยบอก ถ้าลงท้ายด้วยศูนย์กับห้า ก็แม่ห้าหารได้นะคะ อย่า อย่าลืมขั้นตอนที่พี่สอนแบบนี้นะ เพราะนั้นน้องๆจะก็จะจำได้นะ โอเค เอาสอง สอง แปด สิบหก สองอะไรได้ หนึ่งร้อย สอง ห้าสิบ นะคะ น้องๆสามารถตอบพี่ไปได้เลยนะ เนื่องจากเป็นจำนวนคู่ก็สองเหมือนเดิม สองอะไรได้ แปด สอง สี่ เป็น แปด สองอะไรได้ ห้าสิบ ลูก สอง เท่าไหร่ลูก ยี่สิบ เท่าไหร่ ยี่สิบห้า โอเคนะ มีแม่อะไรที่หารสี่กับยี่สิบห้าได้ลงตัวพร้อมกันไหม ถ้าไม่มีพร้อมกันก็หยุดเลยลูก ถ้าไม่มีเหมือนกัน เอ่อ ถ้าไม่มีแม่อะไร ดูแล้วไม่มีแม่อะไรก็หยุดเลยนะคะ พี่ดูแล้วไม่มีแม่อะไร พี่ก็ต้องเป็นไงคะ หยุดเลยนะลูกนะ พี่ก็ต้องหยุดเลย เพราะว่าไม่น่าจะมีแม่อะไรแล้วนะคะ แม่สองก็หารยี่สิบห้าไม่ได้ หารสี่ได้แค่ตัวเดียว แม่ห้าก็หารยี่สิบห้าได้หารสี่ไม่ได้อีก อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นครนก็คืออะไรลูกครนก็คือเอาจำนวนตรงไหนมาที่เราเคยเรียนมาลูกทบทวน เอ่อ เป็นรูปตัว L แล้วลูกเนาะ ก็จะเป็น สองคูณสองคูณสี่คูณยี่สิบห้านะคะ ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ลูกนะ เท่ากับเท่าไหร่ สองคูณสองเป็นสี่ สี่สองเป็นแปด แปดคูณยี่สิบห้าก็เป็น สี่ร้อยไหมนะ ยี่สิบห้าก็เท่ากับ เอ่อ สองร้อยเนาะลูกเนาะ โอเคไหม สองร้อยนะคะ เออ โอเคนะ สองสองเป็นสี่อ้าวโทษโทษทีสองสองเป็นสี่โทษทีอืมสองสองเป็นสี่ สี่สี่สิบหกโอเคไหมลูกสิบหกคูณยี่สิบห้านู่นแน่เออนะ เออมีคนทักพี่แล้วล่ะพี่รู้ตัว <laughs> ยี่สิบอ่าสี่ร้อยโอเคไหมลูกเออสี่ร้อยโอเคนะจุ๊บ เสร็จเรียบร้อยคือข้อหนึ่งอ่ะต่อไปข้อสองนะคะง่ายไหมง่ายวิธีนี้ง่ายนะคะพี่ชอบ <laughs> อันนี้สี่สิบนะคะเอาเขียนไว้ข้างในสี่สิบ หกสิบแล้วก็เจ็ดสิบสอง เออเป็นไงคะลูกนะน้องๆต้องทำไงต่อเออเนื่องจากเป็นจำนวนคู่นะคะต้องหารได้ทั้งสามตัวก่อนอยู่แล้วนะคะถ้ามันหารสามตัวไม่ได้จริงๆค่อยมาเหลือสามเอ่อมันหารสามตัวไม่ได้จริงก็ค่อยมาเหลือสองตัวนะคะแบบนี้เป็นต้นเอาก็สองอะไรลูกนะสองอะไรสอง ยี่สิบใช่ไหมลูกสอง สามสิบ สอง สามสิบเท่าไหร่ลูกสามสิบหกนะเอาไปต่อเอาจำนวนคู่อีกแล้วแม่สอง สองอะไรได้ยี่สิบลูกสองสิบ สองอะไรได้สามสิบอ้าวสองสิบห้า สองอะไรได้สามสิบหก สิบแปดนะ คิดเลขทันไหมลูกนะถ้าใครทันก็ตามมาถ้าเกิดใครเร็วกว่าก็ไปได้เลยแล้วก็เดี๋ยวพี่เฉลยไว้ให้นะคะน้องๆก็มาดูเฉลยถ้าเกิดว่าใครตามไม่ทันก็กดดูย้อนหลังได้นะลูกนะไม่การเรียนไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ต่อไปนะคะสิบ สิบห้า สิบแปดแม่อะไรเนี่ยที่หารทั้งสามตัวนี้ได้อะมีแม่อะไรบ้างลูกมีแม่อะไรบ้างมันบอกไม่ได้อะพี่แนนนะมันได้แค่สองตัวเออได้สองตัวก็ไม่เป็นไรเพราะนั้นเอาก็เอาสองตัวอ่ะเอาเอาห้าแล้วกันนะลูกเนาะเพราะหารได้ทั้งสิบแล้วก็สิบห้าบางคนอาจจะสองก็ได้เพราะหารสิบกับสิบแปดได้อย่างเงี้ยแล้วแต่นะลูกนะแล้วแต่ห้าอะไรได้สิบลูก เออห้าสอง ห้าอะไรได้สิบห้า ห้าสาม ห้าอะไรได้สิบแปดไม่มีดึงลงมา โอเคเอา หารสอง สามและสิบแปดได้ลงตัวทั้งสามตัวมีไหมลูกถ้าไม่มีก็ขอแค่หารได้สองตัวก็ได้ เอออ่ะแม่สามเนาะหารได้สองตัวสามหารสองไม่ได้ดึงสองมาอย่างเดียวนะสามอะไรได้ สาม สามหารสามได้หนึ่ง สามหารสิบแปดได้หกนะโอเคแม่อะไรลูกแม่สอง สองอะไรได้สอง สองหนึ่ง สองอะไรได้หนึ่งไม่มีก็ดึงหนึ่งลงมาสองอะไรได้หก สองสาม อ่ะหนึ่ง หนึ่ง สามเป็นจำนวนเฉพาะและไม่ได้และแล้วก็ไม่มีอะไรหารหนึ่ง หนึ่ง สามไม่ลงตัวนอกจากเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นก็หยุดลูกเพราะฉะนั้นคอรนอของมันก็คืออะไรลูกคอรนอคือ คืออะไรลูก เอาเอานี่เลยเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ฟืบ ฟืบ เนี่ย เออ มาทำอะไรกัน ทำอะไรนะ คูณ เก่งมากนะ คูณก็จะเป็น สอง คูณ สอง คูณ ห้า คูณ สาม คูณ สอง คูณ สาม เออ สอง คูณ สอง เป็น สี่ นะคะ สี่ ห้า ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ คูณ หก เลยนะคะ ยี่สิบ คูณ หก ก็ เอ่อ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ คูณ สาม ก็คือ สิบสอง สาม สามสิบหก สามร้อยหกสิบ นะ ก็เป็นอันว่าจบ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ส่วนข้อสาม ถึงข้อแปด นะคะ ให้หนูทำเองนะคะ แล้วก็คอยดูเฉลยของพี่แนนนะคะ เพราะหลักการเดียวกันนะลูกพี่สอนไปแล้วนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆทำ ดูว่ามันใช่ไหม ตรงไหม ตามหลักที่เราเคยเรียนมานะคะ อืม ค่อยๆนะคะ พยายามนะคะ อดทนนะลูก อดทน ไม่มีอะไรที่เราได้มาโดยง่ายหรอกลูกนะ ส่วนใหญ่ก็ต้องใช้ความพยายาม ความอดทนนะ พระพุทธเจ้าบอกต้องเออมีใจรัก อันดับแรกนะ ถ้าจะประสบความสำเร็จ หนึ่ง ต้องมีใจรักก่อน สอง มีความมุ่งมั่นอดทน ฝักใฝ่นะคะ แล้วก็ทบทวนเนี่ย ประสบความสำเร็จแน่นอนอ่ะ มันไม่มีแล้วใช่ไหมลูก ถ้ามันไม่มีแล้วก็พอแค่นี้ เพราะไม่มีอะไรหารสอง สาม แล้วก็ยี่สิบห้าได้ลงตัวอีกแล้ว สองตัวก็ยังไม่มีเลยใช่ไหมลูก อืม เพราะนั้นคอรนอของมันคืออะไร อืม ค่อยๆทำนะลูกค่อยๆทำ ข้อหลังๆนี่เหมือนจะง่ายกว่าข้อแรกนะ <laughs> อ้าว ข้อเจ็ดแล้วนะ ค่อยๆดู ห้าสิบเจ็ดไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะลูก เพราะมีแม่สิบเก้าได้ สิบเก้า สาม ห้าสิบเจ็ดนะ อือฮึ เพราะนั้นบางคนอาจจะหาไม่ได้ แต่จริงๆคือแม่สิบเก้าได้นะลูกนะ ข้อสุดท้ายนะคะ ในเรื่องของ คอรนอนะคะ ในเรื่องของการแสดงวิธีทำที่ไม่ใช่โจทย์ปัญหานะ อืมไม่มีแม่แล้วแล้วก็จุดลูกนะ อืม โอเคนะคะ จบนะคะแปดข้อเดี๋ยวเราไปขึ้นโจทย์ปัญหากันอีกสามข้อนะคะพอโจทย์ปัญหาเสร็จนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปขึ้นหรมอีกนะลูกเนาะ วันนี้ยังเรื่องครนอยู่นะคะ โอเคเอามาดูซิจงแสดงวิธีทำและหาคำตอบนะคะแสดงวิธีทำและหาคำตอบนาฬิกาสามเรือนเรือนที่หนึ่งนะคะปลุกทุกๆแปดนาทีเห็นไหมเรื่องนาฬิกามาแล้วนะคะอันนี้คือเรือนที่หนึ่งนะเรือนที่หนึ่ง ฟึบอันนี้หนึ่ง เรือนที่สองปลุกทุกๆสิบนาทีอันนี้เรือนที่สองเรือนที่สามปลุกทุกๆสิบหกนาทีอันนี้เรือนที่สามถามว่าเมื่อเริ่มปลุกพร้อมกันครั้งแรกเนี่ยตอนหก นาฬิกาสี่สิบห้านาที ครั้งต่อไปนาฬิกาทั้งสามเรือนจะปลุกพร้อมกันเมื่อเวลาเท่าใดนะคะ น้องๆพี่ถามว่าคือมันมาเจอกันอีกทีนึงในระยะที่สั้นที่สุดที่จะมาเจอกันพร้อมกันในโจทย์ข้อนี้เขาก็ถามถึงอะไรนั่นเองลูกคออะไรนั่นเองลูกคอรอนอนั่นเอง พอหนูหาคอรนอมาเสร็จทำยังไงโจทย์ข้อนี้เอาเอาเวลาที่เป็นนาทีพอหาคอรนอเสร็จจะเป็นนาทีถูกไหมเพราะทุกเรือนเป็นนาทีหมด พอหาคอรนอที่เป็นนาทีได้น้องๆก็เอามาบวกกับไอ้ตรงหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนี่ยก็จะเป็นเวลาต่อไปที่ทั้งสามเรือนเนี่ยปลุกพร้อมกัน อ่ะมาทำพร้อมกันก่อนอันดับแรกก็คือหนูต้องเป็นไงก่อนคะหาคออะไรคะคอรนอของทั้งสามเรือนก่อนก็คือแปด นะคะเรือนที่หนึ่ง แปดปลุกทุกๆแปดนาทีเรือนที่สอง สิบนาทีเรือนที่สาม สิบหกนาทีนะคะสิบหกนาทีเพราะฉะนั้นนะคะพี่บอกแล้วถ้าเป็นเลขคู่ให้นึกถึงเลขสองนะคะอ้าวสองหารได้ทั้งสามตัวสอง สี่เป็นแปด สอง ห้าเป็นสิบนะคะสอง แปด สิบหกนะคะหลังจากนั้นก็ดูเอาสิมีสามตัวไหม นะถ้าไม่มีสามก็ขอแค่สองก็ได้อ้าวก็มีแม่สองที่หารสี่ สอง สองเป็นสี่ สองหารห้าไม่ได้ก็ดึงห้าลงมาสองหารแปดได้เท่าไหร่ลูกสี่อ้าวก็ยังมีเลขสองที่หารได้อีกสองอะไรลูกสอง หนึ่ง สอง สองหารห้าไม่ได้ก็ดึงลงมาสองหารสี่ได้สองครั้ง ไม่มีอะไรที่หารหนึ่ง ห้าแล้วก็สองได้ลงตัวอีกแล้วเราก็พอนะเพราะนั้นคอรนอของเราก็คือตรงนี้พอเราทำกันมาอย่างโชคโชนใช่ไหมคะลูกนะเพราะนั้นคอรนอของเราก็คือ คอรนอคืออะไรคะ สองคูณสองคูณสองคูณห้าคูณสอง หนึ่งไม่ต้องเอามานะลูกนะก็จะกลายเป็น แปดอะไรลูกแปดสิบนาทีโอเคไหมลูกคอรนอคือแปดสิบนาทีแปดสิบนาทีนะคะพูดอีกทีหนึ่งก็คือถ้าทำเป็นชั่วโมงก็คือเท่าไหร่ลูกหนึ่งชั่วโมงมีกี่นาทีหนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีเพราะนั้นแปดสิบนาทีก็คือหนึ่งชั่วโมงกับอีกยี่สิบนาทีนะคะ โอเคไหมลูกถ้าทำเป็นชั่วโมงก็คือหนึ่งชั่วโมงอีกยี่สิบนาทีก็คือ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะคะ ได้ไหมคะลูกนะเพราะฉะนั้นทำไงต่อลูกนะพอทำงานทำไงต่อ อืมหนูก็ต้องเอามาบวกกันใช่ไหมลูกนะเอามาบวกกันเอามาบวกกันเป็นเท่าไหร่ลูกเออนะ จะปลุกพร้อมกันอีกครั้งเมื่อเวลานะคะพี่ก็เขียนก่อน จะปลุก พร้อมกัน อีกครั้งนะคะ เวอะไรลูกเวลาอืมเวลา เวลาเท่าไหร่นะเวลาเท่าไหร่ก็เอา ศูนย์จุดอ่ะ ศูนย์หกจุดสี่ห้า บวกกับอีก หนึ่งจุดสองศูนย์ ก็เท่ากับเท่าไหร่ลูกนะ เจ็ด จุดเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ อืมพี่บวกถูกไหมเนี่ย อ่า หกจุดสี่ห้า บวกกับสองศูนย์ โอเค มันจะได้ เจ็ด จุด เอ่อ หกห้า โอเค เจ็ดจุดหกห้า หนูอย่าเพิ่งตอบนะ ไอ้หกห้าตรงเนี้ยมันคือนาอะไรคะลูก นาอะไร นาที โอเคไหมลูก หก มันคือนาทีนะ มันคือนาที เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนาทีข้างหลังเนี้ยต้องเป็นไงลูก ต้อง หนูต้องทำให้มันเป็น หกสิบห้า นาที มันคือหนึ่งชั่วโมงกับอีกห้านาที เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องเอาไอ้ตรงหกสิบห้านาทีเนี่ย มันคือหนึ่งชั่วโมงกับอีก ห้านาที ก็ต้องเอาไปบวกกับอีกเจ็ด ก็กลายเป็น แปดจุดศูนย์ห้า นาฬิกา นะ นาฬิกา เนี่ย ที่ มันจะปลุกพร้อมกันอีกรอบหนึ่ง ก็คือ แปดจุดศูนย์ห้า นาฬิกา โอเคนะ อ่ะ มาดูข้อสอง นักเรียนในโรงเรียนเมื่อจัด เมื่อจัดอะไรลูก จัดเข้าแถวแถวละ สี่สิบ คนนะคะ หรือ เจ็ดสิบ คนจะเหลือเศษ สาม คนเสมอ เหลือเศษ สาม คนนะ โอเคนะลูก จงหาว่านักเรียนโรงเรียนนี้มีอย่างน้อย คำว่าอย่างน้อยมาแล้วลูก อย่างน้อยมาแล้ว อย่างน้อยก็คือคออะไรมาแล้ว คอรนอลอยตัวมาแล้วนะ ลอยตัวมาแล้ว อันนี้ก็คืออย่างน้อยก็คือคอรนอต้องมา โอเคไหมลูก และเหลือเศษหาคอรนอปุ๊บต้องเอามาบวกเลย อย่างที่เราเคยเรียนมานะ อ่ะค่ะ หาคอรนอพร้อมกันลูก อ่ะ ก็สี่สิบกับเจ็ดสิบลูกนะ แม่อะไรได้เลย อ่ะ แม่สอง สอง ยี่สิบ สอง สามสิบห้า เอาแม่ห้าแน่นอน นะลูก ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ไม่มีแล้วก็จบ เพราะฉะนั้นคอรนอคืออะไรลูก คอรนอคืออะไร สอง คูณห้า คูณสี่ คูณเจ็ด อันนี้พี่ไม่ทำให้ดูแล้วนะ คอรนอคือเป็นรูปตัว L นะ เพราะฉะนั้น สิบ คูณกับ ยี่สิบแปด ก็เป็นเท่าไหร่ลูก สองร้อยแปดสิบ ใช่ไหมลูก นะ สองร้อยแปดสิบ แต่ว่าเขาบอกว่าจะเหลือเศษสามคนเสมอ อันนี้คน อันนี้นะ เป็นคน เพราะว่าตรงนี้เป็นคน ตรงนี้เป็นคน ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะ จงหาว่านักเรียนโรงเรียนนี้มีอย่างน้อยกี่คน แสดงว่าอย่างน้อยกี่คนก็คือต้องเหลือเศษสามใช่ไหมล่ะลูก ก็ อ่า หนูก็บอกว่า นักเรียนนะคะ นักเรียนโรงเรียนนี้ โรงเรียนนี้มีอย่างน้อย อย่างน้อย เอา สองร้อยแปดสิบ เนี่ยบวกกับอีก สาม ก็เท่ากับ สองร้อยแปดสิบสาม คนนั่นเอง ก็คือคำตอบสุดท้ายนะคะ ได้ไหมคะลูกนะ สู้ๆนะคะ ไปพร้อมกัน เอาข้อสาม ลูกข้อสามนะ ข้อสาม ลูกสองคนจะกลับมาเยี่ยมคุณแม่ โดยลูกคนโตนะคะ เห็นไหมลูกนะที่พี่บอกเลยนะ โดยลูกคนโตนะคะ จะมาเยี่ยมทุก สิบห้า วัน คนโตก็คือคนแรก โอเคไหมลูกนะ คนโตคือคนแรกเหมือนกันนะ และลูกคนเล็กจะมา คนเล็กก็คือลูกคนที่สองใช่ไหม จะมาเยี่ยมทุกๆ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วลูกทั้งสองคนจะมาเยี่ยมแม่อีกครั้งเนี่ย อีกกี่วัน อีกกี่วันจะมาเยี่ยมลูก ก็คือหาคอรนอได้ก็คือจบเลยนะคะ คอรนอของวันของลูกคนโตและคนเล็ก คนโตทุกๆ สิบห้า วัน คนเล็กทุกๆ ยี่สิบเอ็ด วัน เพราะฉะนั้นคอรนอของมันก็คือ ก็คือเท่าไหร่คะลูก หนูต้องหาก่อนใช่ป่ะ อันนี้ก็คือ สาม สาม ห้า สิบห้า สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ไม่มีแล้วก็จบลูกคอรนอคือ คืออะไรลูก สาม คูณ ห้า คูณ เจ็ด สาม คูณ ห้า คูณ เจ็ด ได้เท่าไหร่จ๊ะ หนึ่งร้อยห้า เพราะนั้นก็คือ หนึ่งร้อยห้า วัน อันนี้ตอบได้เลยลูกนะ อีก หนึ่งร้อยห้า วันนะคะ ลูกจะมาเยี่ยมแม่อีกครั้งหนึ่งพร้อมกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตอบ หนึ่งร้อยห้า วันนะคะ